หรือจะเอารองเท้าแตะที่บ้านไปใส่
สวัสดีค่ะ เธอไหม
หึ
สวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ประเทศนอร์เวย์นะเพื่อนๆดูนะชมวิวนะคะ วันนี้ชมวิวนะคะ สวยมาก สวยไหมคะ เอาน้ำมากินขวดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มามา
เอาน้ำมากินขวดหนึ่งนะคะ สวยว่าพี่น้องสวยบ่เดินชมวิวแอปเปิลนะคะ เดินชมวิวแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ วันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงเด้อพี่น้องเอ้ย คิดถึงเด้อพี่น้องชาวเลี้ยวเอ้ยทุกคนนะคะ วันนี้มาดามขอทำงานก่อนนะคะ อืมแอปเปิลลูกนี้ใหญ่มาก สวยมากนะคะ พี่น้องเป็นพุ่มเป็นพวงหน่วยบักไงค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ยโอเคนะคะ บ๊ายบาย